สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์เช้า ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ วี ไอ พี ตัวเด่น สามกับหก ห้ากับแปด เอาจับ ห้ากับแปด ให้เด้อ สามกับหก จับที่ดาวโจนส์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดหก สามหกศูนย์ ห้าแปดหนึ่ง แปดห้าสาม สามห้าหก จับคู่ก็สามห้าห้าสาม ห้าแปดแปด หกแปดแปดหก แปดสามสามแปดเนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ หกกับเก้า ศูนย์กับสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามแปด สามเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกหก หกเก้า สามหกศูนย์ หกเก้าสาม ศูนย์หกเก้า แปดหกศูนย์ อันนี้มันมีเบิ้ลในตัวเด้อ ศูนย์ศูนย์สามสาม หกหกเก้าเก้า สามหกศูนย์ หกเก้าสาม ศูนย์หกเก้า แปดหกศูนย์ หกแปดศูนย์ ห้าสามเก้า ตอนนี้สามกับห้า อันนี้เก้ากับสาม ห้าสามเก้า แปดหกศูนย์ จับคู่ลุ้นด้วยกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ